สวัสดีเพื่อนๆชาว chimeraland นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำประมง อ่า เดี๋ยวเราไปทำประมงกันดีกว่านะ แต่สัตว์ที่เราจะจับด้วยการตกตกเนี่ยมันมีอยู่สองประเภท ผมแยกเป็นสองประเภทแล้วกันนะ สัตว์ที่นำมาเลี้ยงได้กับสัตว์ที่เอาไว้ทำอาหาร อย่างสัตว์ที่เลี้ยงได้เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในเมนู home นะครับเรากดขึ้นมาเห็นไหมครับ เยอะแยะมากมายเลยที่เราตกได้ ส่วนมากจะเป็นปลาม่วงนะครับ สัตว์ที่เอาไว้กินเนี่ยมันก็จะอยู่อีกในในเมนูหนึ่ง ซึ่ง ปลาประเภทนี้มันจะให้ เราทำอาหารได้กับเอามาให้สัตว์อย่างเช่น สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในตู้ปลาของเราเนี่ยกิน เดี๋ยวเราก็ไปทำความรู้จักกับปลากันหน่อยนะครับ ไปดูที่เมนูเลย ทีนี้ ปลาน่ะมันก็จะได้ status พวกโหลดกระเป๋าอ่าเดี๋ยวเราไปดู การคราฟดีกว่านะครับว่า ไอ้เจ้าเบ็ดตกปลาที่เราจะใช้การจับสัตว์น้ำเนี่ย มัน อยู่ที่ไหนนะครับอ่าเราไปกันเลย พอไปไปไป อ่าเจ้าโต๊ะคราฟไม้ของเรานี่เองนะครับ เรากดเข้าไปที่เมนูมันก็จะมี เบ็ดสีเขียวนะครับ ส่วนต่อมาคือเจ้าเบ็ดน้ำเงินนะครับ วัตถุดิบของเจ้าเบ็ดน้ำเงินเนี่ยก็จะมี เห็นสีเหลืองๆข้างบนไหมครับถ้วยสีเหลืองๆอ่าเราเปิดขึ้นมาแล้วมันวัตถุดิบมันก็หาได้ง่ายๆครับมันไปฟาร์มต้นสนมาได้ยางสนมาก็ จบแล้วได้แล้วเสร็จแล้วเอามาคราฟได้เลยก็ประมาณนี้อยู่ในโต๊ะคราฟไม้นะครับ เนี่ยเห็นไหมได้ยางสนมาแล้วก็จะเอามาคราฟแล้วก็น้ำ นะครับแล้วก็จะได้ไอ้เจ้านี้ออกมาโอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็หาได้ทั่วๆไปครับ ตามแมป อ่าเรามาดูในส่วนของเจ้าเบ็ดม่วงกันครับ ก็ใช้เบ็ดน้ำเงินนะครับเพื่อนๆก็ใช้จนมันพังแล้วเราก็เอามาคราฟก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าเอาของใหม่มาคราฟ อ่ะเจ้า ตัวนี้นะครับ คราฟได้ในเจ้าโต๊ะคราฟไม้เนี่ยแหละครับ ส่วนวัตถุดิบที่มันต้องการนะครับคือ palm oil ครับ palm oil ก็หาได้จาก อ่า การคราฟเหมือนกันนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ก็ฟาร์มตัดต้นไม้มานะครับ อันนี้ก็อธิบายไปแล้ว ต้องไปหายางสนแล้วก็น้ำเพื่อมาผลิตมันแล้วกันนะ อ่า ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้า palm oil เนี่ยทำยังไงถึงจะได้มา อ่า ทำจากเจ้าเครื่องนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ เปิดเข้ามาก็เจอ palm oil เลย ใช้ลูกมะพร้าวสองลูกครับ อ่า ง่ายๆ เห็นไหมครับ ไม่ยาก ซึ่งพอเราได้ palm oil แล้วเราก็สามารถไปคราฟเจ้าเบ็ดม่วงได้ ทีนี้เราก็จะไปตกเจ้าปลากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตกให้เพื่อนๆดูก่อนเพื่อเป็นการสาธิตการตกปลาอย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นว่าผมจะได้ปลาที่เอาไปเลี้ยงได้ หรือว่าปลาที่เลี้ยงไม่ได้ หรือปลาเกรดไหนก็ตาม ผมก็ตกแค่พอหอมปากหอมคอให้เพื่อนๆดูว่าการตกตกยังไงนะครับ แล้วผมก็จะไปนำปลาใส่ตู้ให้เพื่อนๆดูเลย ตกไปสักพักหนึ่งก่อนครับ ตัวสองตัวสามตัว อ่า ได้ปลาสีเทา แล้วก็ต่อไป เพื่อนๆไม่รู้จะทำอะไรนะ เพื่อนๆก็มานั่งตกปลาเหมือนผมก็ได้ ตกปลาเลี้ยงปลา ตกปลาเลี้ยงปลา แล้วก็เสร็จก็ไปบู๊ต่อ ไป solo boss ไปฟาร์มอะไรก็ได้นะครับ ในเกมนี้มันมีหลายอย่างให้ทำมากครับเพื่อนๆ มากจนแบบว่าวันหนึ่งมันทำไม่หมด ทำเฉพาะสาระสำคัญไปก็ได้ครับ อย่างเช่น quest หมู่บ้าน ลงรอยแยก อ่า ประมาณเนี้ยครับ ลงโทเทมนะ เออ เพื่อนๆไปทำเสร็จแล้วก็ไปล่าบอส ล่าบอสเสร็จไม่มีอะไรทำก็มานั่งตกปลาเหมือนผมเนี่ยแหละครับ ที่สำคัญคือพอตกแล้วมันได้สัตว์ที่เอาเรามาเลี้ยงแล้วมันได้ไข่เนี่ย มันน่าสนใจจริงๆนะเพื่อนๆ พอละ เดี๋ยวเราไปเอาปลาใส่ตู้เลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ อ่า ไปกันเลย แล้วก็มาถึงตู้ปลาของเราแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปเลย เปิดปุ๊บ มันก็จะให้เรากดปั๊บ มันก็ทีนี้เมนูปลาของเราก็จะขึ้นมา เราก็เลือกปลาที่จะใส่ลงไปข้างในตู้ปลาได้เลยครับ ส่วนผมเลือกตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะหย่อนมันลงไปเลย input เข้าไป อ่า ใส่เข้าไปแล้วปลาทีนี้ปลาผมก็จะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วดูเพื่อนสังเกตหลอดสีเหลืองให้ดีนะครับ มันคือหลอดอาหาร อย่าให้มันหายไป ถ้ามันหายไปนั่นคือปลาตายแน่นอนครับ ระยะเวลาคือหลอดสีเขียวครับ ระยะเวลาก็ประมาณ สาม วันนะครับ กว่าปลาจะโตและกลายเป็นไข่ เพื่อนต้องดูให้ดีนะครับ ในระยะเวลา สาม วัน อย่าให้หลอดเขียว เอ้ย หลอด หลอดส้มข้างบน ผมก็จะยัดอาหารเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ยัดจนกว่าหลอดส้มจะเต็มเลยนะครับ ถ้าหลอดส้มเต็มก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับเพื่อนๆ ยัดกันต่อไปครับ ยัดไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ ยัดจนกว่าแบบมันจะอิ่มอ่ะ พอมันอิ่มแล้วเราก็ปล่อยมันได้แล้ว เดี๋ยวพออีกสัก ตามที่กำหนดก็น่าจะสัก หนึ่งวันแล้วก็มาดูใหม่ แต่ว่าเราก็อาจจะมายัดก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับ เพราะว่าพอมันถึงครึ่งแล้วเราก็ ยัดไปดีกว่านะครับ อย่าปล่อยให้มัน ลดเยอะเกินไป เดี๋ยวเราเผื่อเราไปทำอะไรกลับมาไม่ทันมันตายแน่นอน อ่า อย่างนี้เต็มแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย เดี๋ยว เราไปกันต่อเลยนะ เราไปดูน้องหมึกเรากันดีกว่านะครับ อ่า น้องหมึกเราอยู่นี่ สังเกตน้องหมึกนะครับ น้องหมึกก็เหลือ เวลาอีกนิดหน่อย ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมได้มา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ พยายามยัดไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ อ่า พยายามอย่าให้มันลดเยอะครับ ถ้าลดเยอะเราไม่มีเวลา เรามาอีกทีหนึ่งมันตายแน่นอนครับ ต้องพยายามอย่าพลาดครับ มีเวลาให้มันนิดนึงถ้าเลี้ยงอะไรแล้วนะครับ น้องหมึกตัวนี้ผมได้มันมาใน อ่า คลาสสีม่วงนะครับ ซึ่ง พอ สามวันเนี้ยเหมือนตู้ ตู้แรก ใช้ระยะเวลา สามวัน มันก็จะกลายเป็น อ่า เจ้าหมึกม่วงที่เป็นไข่ แต่มัน มัน มัน มันรันไปเลยนะครับ มันรันไปเลย แล้ว เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ คูลดาวใหม่ และเลื่อนเป็นระดับคลาส A เองเลยนะครับ แต่ ให้เรายัดอาหารมันอย่างเดียวเลย ใครมีเวลาฟาร์มเยอะทำเยอะก็ ทำไว้ขายบ้างก็ได้ครับ ทำไว้ใช้บ้างก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ช่วย Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย